สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเพจ THAI.emu ทุกคนวันนี้ผม @สองมาอีกแล้วกับโปรเจคล่าบอส เอ่อวันนี้เป็นทีของ iceman นะฮะ ของ rockman หนึ่งนี่แหละ เมื่อกี้ทำของไฟแมนแล้วแต่ว่ามันไม่มี step อะไรให้เอามาโชว์ มาเริ่มเลย iceman นี่ต้องระวังอย่างยิ่งนะครับโดนแค่สามทีตายนะ ลูกพลังมันวิ่งมาช้าๆแบบนี้ โดดช้าไปไม่ได้โดดเร็วไปไม่ได้นะครับ เห็นผมแบบนี้ก็เหอะผมก็ยัง พลาดไปเยอะเลยนะ นั่นเห็นไหมโดดเร็วเกิน บางครั้งภาพมันกระพริบมัน ทำให้เราพลาดได้นะครับ ต้องระวังตรงนี้ไว้เลย อ่าชนะแล้วผ่านแล้ว ต้องอาศัยจังหวะนี้อย่างเดียวครับคือ โดดให้ถูกจังหวะโดดหลบให้ถูกจังหวะ โดดแล้วโดดเลย นะครับ ใช้ double jump อะว่าง่ายๆแต่ว่าเอ่ออย่ากดโดดค้างนะ โดดค้างโดดสูงเกินก็ ไม่รอดนะครับโอเคคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันสวัสดีครับ save ก่อน save ก่อน